วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักอาหารไทยอีกเมนูหนึ่ง เมนูที่เรียบง่าย และได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ สวัสดีครับพบกับผมวันนี้จอห์นชาวไร่ครับ ผมกำลังพูดถึงเมนูหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากคนไทยทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตาม คนไทยมักจะสั่งเมนูนี้เป็นประจำอยู่เสมอ ไม่ว่าร้านนั้นจะเป็นร้านตามสั่ง หรือจะเป็นร้านแบบไหนก็ตาม ยากมากที่จะไม่เห็นเมนูนี้ ซึ่งเมนูนั้นก็คือกระเพรานั่นเอง ผัดกะเพราเนี่ยนะเป็นอาหารจานเดียวของไทยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจานหนึ่ง เป็นอาหารริมทาง อาหารที่มีทั่วไป บางครั้งก็ถูกเรียกว่าเมนูสิ้นคิดอ่ะนะ เนื่องจากว่าเมื่อจะสั่งอะไรแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรก็มักจะสั่งผัดกระเพรา จากหลักฐานจดหมายเหตุลาลูแบร์นะได้ระบุถึงใบกระเพราไว้ว่า เป็นผักลางชนิดที่มีกลิ่นดี เช่นกระเพรา มีข้อสันนิษฐานที่น่าจะรับต้นกระเพรามาจากศาสนาพราหมณ์นะ เพราะว่าพราหมณ์เนี่ยมักจะใช้กระเพราสำหรับการบูชาเทพเจ้านะ ส่วนบันทึกของหมอบัตเลเนี่ยก็ได้ให้ความหมายของกระเพราไว้ว่าผักอย่างหนึ่งต้นเล็กๆใบกลิ่นหอม ใช้กินแกงบ้างทำยาบ้างนะ ส่วนผัดกระเพราที่เห็นในประเทศไทยเราเนี่ยนะ ก็น่าจะเกิดขึ้นในราวๆรัชกาลที่ 7 นะ เพราะว่าคนจีนเนี่ยได้ทำมาขายในร้านอาหารตามสั่งนะ แล้วก็ผัดกระเพราเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับความนิยมในช่วงๆน่าจะปีพ.ศ. 2500 โดยการดัดแปลงจากอาหารจีนนะ ก็ถูกปรับปรุงมาเรื่อยนะ จนปัจจุบันก็เป็นผัดกะเพราที่คุณเห็นตามข้างทาง ตามร้านอาหาร ตามร้านตามสั่งทั่วๆไปที่คุณเห็นกันนี่เองนะ วันนี้เนี่ยผมก็พาทุกท่านมาที่ตลาดนายใหญ่นะ อยู่ที่ถนนเลียบคลองสอง มาเจอกับร้าน We are the เพรานะ ก็เน้นอาหารทาง ผัดกะเพรา นอกจากนี้ก็ยังจะมีข้าวผัด มีคะน้า มีพริกแกง ให้คุณผู้ชมได้เลือกรับประทานตามอัธยาศัยนะ ก็เป็นร้านที่เปิดมาได้ไม่นาน เป็นคนหนุ่มวัยรุ่นกันเลยนะ <laughs> สองคน ผัดกันอย่างขมีขมันนะ ก็คนหนึ่งก็จะตัวเตี้ยๆนิดนึง ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะรูปหล่อเป็นคนรับออเดอร์ ซึ่งคุณจะได้รสไหนคุณก็สามารถสั่งเขาได้นะ กะเพราของเขาเนี่ยก็จะเป็นกะเพราที่เป็นกะเพราล้วน แล้วก็ถ้าหากคุณอยากจะใส่ผักอะไรลงไป คุณก็สามารถที่จะสั่งเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกไปที่ตลาด ก็สามารถที่จะสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้นะ ไม่ว่าจะเป็น LINE MAN Robinhood หรือว่า Shopee เองก็มีนะ แล้วก็ยังมีอีกแอปหนึ่งนะ ผมก็คิดก่อนนะ แอปอะไรนะ อ๋อ ผมนึกออกแล้ว อีกแอปหนึ่งก็คือ Grab นั่นเองนะ ส่วน Panda นี่ก็กำลังรอสมัครกันอยู่นะ ก็ไม่แน่ใจว่าทางร้านก็จะมีเมื่อไหร่นะ ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะ ใครที่เป็นคนรักแมว หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงก็สามารถที่จะนำภาพสัตว์เลี้ยงของคุณมาโชว์ให้กับคนที่หล่อๆคนนั้นนะ คนที่รับออเดอร์นะ ให้เขาได้ถ่ายรูปเป็นหลักฐาน แล้วก็เอาไปโพสต์ประจานในเพจของเขา เพื่อที่จะให้คุณได้ส่วนลด 5 บาทต่อจานหรือว่ากล่องที่คุณสั่งนะ แค่นั้นเองคุณก็จะได้รับส่วนลดที่คุณต้องการแล้วนะ ว่าคุณสั่ง 10 จานเนี่ยก็จะได้ลดไปถึง 50 บาทด้วยกันนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะกับร้าน We are the เพรานะ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวก่อนแล้วนะ สำหรับใครที่อยากทานกะเพราก็อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เป็นอันดับต้นๆด้วยละกันครับ